กิจสวัสดีค่ะ
ตัดเอา
พี่น้องวันนี้มาพบกับพระเอกโกธวัชชัยนะพี่น้อง พระเอกโกธวัชชัย ตุ๊บตั๊บบอกเลยว่าเป็นคนที่ดึงตุ๊บตั๊บเข้าวงการบันเทิงดึงตุ๊บตั๊บเข้าวงการหมอลำนะครับพี่น้อง
น้ำลาย น้ำลาย พี่ครับเออ
ควายจะบอกเลยว่าตุ๊บตั๊บเข้าวงการบันเทิงได้จังไหนเมื่อตุ๊บตั๊บโพสต์ว่า สามารถติดตาม ผลงานตุ๊บตั๊บไก่ทองได้ที่ YouTube ตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official
ครับ
ไอโก้ไปเม่นว่า เก่งมากน้องขอได้ไปเม่นเล่นๆว่า รับตลกบ่จ้าแล้วก็เลยว่ามามาไอ้สะดอก
ครับ
พอไอ้โกเมนมามามาไอ้หัวหน้าหนึ่งนครทักมาหาคอย คอยได้เป็นหมอลำเต็มตัวผู้นี้คือผู้มีบุญคุณต่อตุ๊บตั๊บไก่ทองนะครับพี่โก้ธวัชชัยนะคะคอยสิบลืมบุญคุณเลย
โอ้ยบอดอก
แม่ได้ก็เป็นผู้มีบุญคุณ
ดมกันวันนี้
นี่พี่ชายสุดที่รักแต่ในกี้อยู่หนึ่งนครน้ำกันบอกแค่ดมค่อยหอมจ้าเทีย
เห็นอะไรกัน
มาเมืองหมอลำแต่ว่ามีแต่ส่วนลิ้น
น้องใต้ล่ะโอ้ย
โอ้ยน้องสาวสา
น้องสาวครับ
อืม
พวกความสามารถหลายได้เนี่ย
เดี๋ยว
สามารถแต่น้อยๆว่าอยากมาอยู่ถ้าประสบการณ์หนึ่งนครมันเป็นวง เป็นวงที่แบบว่า
หายได้ระหว่างเรียน
แมน
ไม่ได้มีงานชูมือ
สอบแล้ว ประมาณสอบแล้วปุ๊บแต่งหน้าไปสอบแม่นบ่แต่งหน้าไปสอบก็มีแต่กับไปล่ำขี่รถโดยสารน้ำกันของแถวแม่นบ่
แมน
เอาล่างเอาอย่างจะมาจริงพับกันย่ำลบเขาลบหยังสิ
พี่น้องเอ้ยเป็นหมอลำใช่ไหมวะ
ว่าสิว่าสมือนี่
หาประสบการณ์ระหว่างเรียนหารายได้ระหว่างเรียนหัวหน้าวงสะอัน ไอ้ยังก็เมารถสองแถวให้
อืม
สมัยตะกี้ คอยมุกคอยกันไปน้ำกันไอ้โก้เนี่ยเป็นคนที่มามากนอน สิเบิงทางสิเบิงทางเบิงเหตุการณ์ให้บัดนี้เงานอนงงง รถลงภู งวมลงตะพือตะพือพี่น้องเลย คอยยังยันเราบ่ยัง แต่ว่ามื้อนี้มาอยู่อัน
ผสม
มื้อนี้มาอยู่ปฐมคอยดีใจน้ำอ้ายคอยหลายแม่ยกแล้วหลายแหงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคอยสิบุญ
ครับ บ่หลายดอก
บุญวาสนาคือเราบ่บุคอยเป็นตลกคอยบ่ได้เป็นพระเอกคือเรา แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ใส่ชุดเพชรแต่พี่น้องเราเป็นชูโซก
ให้กำลังใจครับตุ๊กตาไก่ทองครับเป็นอ่ารุ่นน้องนะครับที่มีความสามารถทั้งทางด้านนะครับการแสดงหลายๆอย่างนะครับผมตั้งใจได้หลายเด้อ
แมน
หายเรียนมันจบรับปริญญาตรีให้ได้รับวุฒิให้ได้รับสุย่างให้ได้เพราะ
คอยเอาไอโก้เป็นไอดอลนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราเป็นพระเอกอยู่แต่ว่านะควงนะเราเถ่าขึ้นไปเราจะเป็นตลกนะพี่น้องเนอะ
โอเคครับ
แต่เป็นพระเอกเราก็เป็นตลกอยู่ฝากช่องเนี่ยฝากช่องเจ้าเนี่ย
อ๋อโกตวัชชัยครับปฐมบันเทิงศิลป์ครับแอดไปในช่อง YouTube ได้ครับผมพิมพ์เข้าไปเลยโอ้ยบลายดอกค่อยเลย
ผู้ติดตามจะคนแล้ว บ่ บ่เห็นจักเทียขี่ข้านลายพูดของไทยเบื้องหลังเบื้องหน้าแต่ว่าอันนี้บ่ไทยอย่างจักเทียพี่น้องแต่มันไม่ยกคนกระไร ไม่ยังอ่ะ
เราจะเตยลาแล้ว
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
คอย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 ก็เป็น